สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับก็กำลังที่จะเดินทางไปยังจังหวัดชลบุรีนะครับ มาดูกันว่าวันนี้จะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนนะครับคุณพ่อ สวัสดีครับอ้าวเราจะไปไหนกันครับ
สวัสดีครับผม วันนี้บทเป็นโชเฟอร์นะครับพาครอบครัวไปเที่ยวสวนนงนุชพัทยาครับ
คุณแม่นะครับ แล้วก็วันนี้มีสมาชิกอีกหนึ่ง วันนี้นะครับก็ไปกัน 3 คนนะครับ ตอนนี้จองโรงแรมแล้วเรียบร้อยนะครับเราเลือกเป็นที่พักที่เป็นสุนัขพักได้นะครับ ช่วงนี้นะครับน่าเที่ยวมากๆ เพราะว่าเป็นช่วงของโควิด -19 เนาะแต่ว่าก็เป็นการผ่อนปรนแล้ว เปิดให้เที่ยวได้นะครับคนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับนะช่วงนี้นี่เราจะไปแวะกันที่สวนนงนุช
สวนนงนุชเขาให้เที่ยว ของ เงื่อนไขของสวนนงนุชเขามีอยู่ว่าสวนนงนุชนะครับตอนนี้เข้าเที่ยวชมฟรีนะครับแต่มีเงื่อนไขว่าคุณจะต้องได้รับวัคซีนนะครับ ป้องกันโควิด -19 นี่2 เข็มแล้วนะครับต้องมีหลักฐานไปแสดงนะครับคุณจึงจะได้เข้าชมฟรีนะครับผม
เราก็มีการโทรไปถามมาแล้วเนาะเปิดทำการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับไปเที่ยวสวนนงนุชช่วงนี้ก็สามารถไปเที่ยวกันได้นะครับ
แผนมาหาพ่อหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกัน
สวนนงนุชพัทยาหมายถึงว่าผมเป็นคนชอบต้นไม้โดยเฉพาะนะครับสับปะรดสีนะครับเป็นกับเฟิร์นเนี่ย ชอบโดยส่วนตัวนะครับก็จะไปดูเป็นแบบ reference นะครับเป็น guideline ให้เราสามารถนำมา adapt บ้านเราได้นะครับมาตกแต่งนะครับเอาให้สวยงามครับโดยประมาณนี้นะครับ
โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอกันที่สวนนงนุชพัทยาเลยนะคะบ๊ายบายโอเคทุกคนตอนนี้ก็ถึงที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวไปเช็คอินกันก่อนนะครับตอนนี้ก็ให้เจ้าตัวเล็กไปวิ่งเล่นอยู่
บาย
ทางนู่นเลยที่พักตรงนี้คือจะดีมากเพราะว่าจะได้วิลล่าแบบเป็นหลังแบบนี้เลยนะคะใครที่ พาน้องหมามาเนาะเดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างที่พัก ตอนนี้ก็ที่พักมารับแล้วนะครับแล้วก็ทำการขของนะครับขึ้น รถแบบนี้เดี๋ยวเราจะนั่งรถของทางโรงแรมไปที่ที่พักกัน แม่ก็กำลังขึ้นมาแล้วก็ตัวเล็ก อึ๊บโอเค
มา
โอเค
นี่แม่ใส่กระเป๋า
ปา เย่ ตอนนี้นะครับรถก็โดยเราจะต้องนั่งรถออกแบบนี้ก็คือให้รถจอดไว้นะครับแล้วก็ไปแบบนี้เลย ทำการเช็คอินเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ที่ คีย์การ์ดนะครับอยู่ในนี้เลยนะครับตอนนี้ก็จะเดินทางจาก main office ตรงนี้นะครับที่เป็น front นะครับไปที่ที่พักอีกที่หนึ่งโอเคแล้วทุกคนนี่ก็จะเป็นที่เล่นของ ไอ้อ้วนๆนั่นเองถึงแล้วนะครับเย้ไปที่เล่นของน้องๆแบบนี้เลยดูสิดูนี่นี่ก็มี เยอะเลยนะครับพี่ๆเขาก็กำลังเอานี่ส่วนไอ้เราก็กำลัง เดินเล่นนะคุณแม่ก็พาไปไอรี โอ้โหทำไมไม่เข้าบ้านครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้บ้านเป็น 4407 นั่นเองการตอนนี้เขายกของออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเตียงนอน3เตียงแบบนี้เรามาเนาะ3พ่อแม่ลูกนั่นเองนะครับน่ารักมากเลยบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็มีโต๊ะให้นะครับแล้วก็อันนี้ลำโพงเอามาเองนะทุกคนมีนะครับน้ำดื่มนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทำ กาแฟเสื้อนะครับนำมาให้รองเท้าก็ดีแล้วก็อุปกรณ์เตรียมให้น้องหมาเรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราจองให้แบบเป็นที่พักแบบว่าน้องหมาพักได้นะครับก็จะมีนอนต่อมานะครับตอนนี้คุณพ่อนอนเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดผ้าม่านได้ โอเคจะได้อ่างแบบนี้ด้วยน่ารักมาก
กุชชี่เปล่าเอากุชชี่
น่ารักมากๆอ่ะมองเห็นห้องนอนแบบนี้ได้เลย ไอรีอ้าวโห ไปอึมาเหรอ ใช่ไหม เปล่าฮะ ไอ้อ้วนเอ็งไปอึมาเหรอของบ้านที่นี่นะครับก็จะเป็นหลังๆอย่างที่ทุกคนเห็นเลยเนาะเวลาพาน้องหมาน้องแมวมานะครับเพราะว่าก็จะได้ให้เขาวิ่งเล่นแบบนี้เลยนะครับยังไม่เปิดตึกใหญ่ให้นอนนะครับถ้าเกิดนอนก็จะเป็นวิลล่าแบบที่เห็นเลย กำลังจะไปไหนกันคุณแม่
อ๋อไปสวนนงนุชจ้า
โอเค เรากำลังจะไปสวนนงนุชเนาะตอนนี้ก็กำลังเดิน
ค่ะกำลังจะไปที่รถนะคะ
<laughs> หรอ โอเคกำลังจะไปที่รถใช่ไหม
ไปกันเลย
เย่คุณแม่อยากเล่นน้ำไหม
ไม่อยากเล่นเลย
<laughs> ทำไม
เพราะตอนนี้ช่วงนี้ไม่อยากเล่นค่ะ
โอเค สวนนงนุชพัทยานะครับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อตอนนี้สักครู่นะครับเราจะใช้บัตรนะครับเข้ามาก็จะ ฟรี นะครับทุกคน เย้ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เดินกันดูสวนอยากจะบอกว่าตอนนี้มาช่วงเวลา 4 โมงเย็นเนาะไม่ร้อนแถมคนน้อยนะครับช่วงโควิด -19 แบบนี้นะครับฉีดวัคซีนครบ2เข็มโชว์บัตรกับเจ้าหน้าที่แล้วก็ มาเดินดูได้เลยแบบนี้
ครับเชิญชวนนะครับอย่างที่เพลงเขาเปิดอยู่นะครับเชิญชวนมาเที่ยวสวนนงนุชพัทยานี่ตอนนี้ผมมาอยู่ที่โซนไดโนเสาร์ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะครับแล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปกันมองไปนี่จะได้วิวนะครับเป็นไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับแล้วก็จะมีสวนต่างๆนะครับสวน ไม้ที่ เป็นข่อยนะครับ แล้วก็เป็นหลายปีที่แล้วนะครับ ที่เขาสัมภาษณ์นะครับ น่าจะเจ้าของ สะสมต้นปาล์มมากที่สุดในโลกนะก็จึงจะขอเชิญชวนที่ใครดูวิดีโอนี้นะครับ อยากมาเที่ยวพาครอบครัวมาเลยนะครับ ครับ เรื่องที่พักที่อยู่นะครับ โรงแรมต่างๆนะครับ หาง่ายนะครับ ครับอยากเชิญชวนครับบรรยากาศดีมากลมดีและวันนี้
ฝ่ามองกล้องสิ เย่ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน Surf and Turf นะครับ อยู่กับคุณพ่อนะครับทานอะไรโอเค ตอนนี้กำลังรออาหารอยู่นะครับ แล้วก็คุณแม่ นะครับ มาแล้ว ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ และเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวไปอาบน้ำกัน ที่พักเนี่ยครับมีอ่างนะครับ เอาไว้ให้เราแช่น้ำได้ด้วยกำลังทำอะไรมามา
ทานข้าวกับกุ้
อ๋อกลับมาทานข้าวเพราะว่าที่ร้านอาหารทานไม่ค่อยได้เยอะนะครับ
ง
ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในห้องน้ำนะครับ นี่เลยอย่างที่เห็นนะเราได้ทำการเปิดน้ำอุ่นเอาไว้ มันก็อุ่นมากๆเลย เราจะมีการแช่น้ำอุ่นกันนะคนตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วนะครับ แล้วก็คุณแม่ ทานยาแล้วก็คุณพ่อยังไม่ลุกนะครับเมื่อคืนนอนสบายไหมครับ อ๋อ เมื่อคืนก็คือนอนสบายมากครับ เพราะว่าฝนตกด้วยทุกคน แว่นฟ้าเลย ฝนตกนะครับ ก็อากาศแบบครึ้มๆ อันนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านของเรา เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำที่สระว่ายน้ำนะครับ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จนะทุกคน อาหารเช้านะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่นำเสนอนะครับอันนี้คือเริ่มเซตแรกก็คือข้าวผัดไข่ดาวนะคะป้า
นี่ข้าวผัดไข่ดาว หนึ่งจานสอง
2
จานนะคะส้มนมชาเขียว
โอเคแล้วก็จะอันนี้ อือฮึ อ่า
แล้วก็น้ำชา
ฮะ
ก็จะมีผลไม้
อ๋อ แล้วก็มีคอนเฟลกแล้วก็อันนี้เหมือนไข่ตุ๋นเลยละมา
น่าทานมากเลยน่าทานมากเลยนะคะ
อันนี้ก็น่าทานมากๆ เนาะตอนเช้าก่อนที่จะไป
เขาได้
ว่ายน้ำกัน
ต้องเอาอาหารมาให้เราที่ห้องธรรมดาถ้าไม่ติดโควิดเราจะต้องอาบน้ำแต่งตัวล็อบบี้นะคะ
อ่าฮะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็นี่เลย นี่ก็รอทานข้าวเหมือนกัน
สมาชิกหนึ่ง
ใช่
โคโลก ดูทำตา
<laughs> กำลังมองคุณแม่
ซึ้งหวานไอ้ข้าวไอ้แจ๊บไม่ค่อยได้ใช้เห็นฟุตปัดเราเนี่ย
อ้าวเพราะว่า
แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นมากๆแอบอยู่
กำลังค่ะ ให้ลูกชายน้อยไส้กรอกหนาวลูกชายน้อยหนาวนั่นสั่น
<laughs> เดี๋ยวเรา ก็
มาลูกมามาหาแม่เดี๋ยวแม่หุงเร็ว
ผลไม้น่าทานมากๆอันนี้ สระว่ายน้ำกันนะครับกำลังเดินไปจากที่วิลล่าของเราไปที่สระว่ายน้ำเดี๋ยวเราจะไปดูว่าสระว่ายน้ำที่นี่เนี่ยเป็นแบบไหนพ่อกับน้องไอริชนะครับกำลังเดินป๊าป๊าเราจะไปดูสระใช่ไหมเงียบสงบมากเลยเนาะตรงนี้ แล้วนะครับโซนของสระว่ายน้ำอย่างที่ทุกคนเห็นหน้าอาจจะสดหน่อยนะครับเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนแล้วก็ มาเลยเย้ สระว่ายน้ำของทางที่พักนะครับ ดูน่ารักมากไอริชไม่สามารถเล่นได้นะครับตอนนี้ไม่มีแดดเพราะว่าอากาศครึ้มมากที่จะมากระโดดน้ำเล่นแบบนี้ได้เลยเดี๋ยวเรา จะเล่นห่วงยางกันก่อนนะครับเพื่อที่จะได้ลงไปเล่นน้ำเดี๋ยวเราจะเป่าห่วงยางแต่ว่าน้ำมันเหมือนจะแบบว่าไม่ได้ลึกมากนะทุกคนต้องมีห่วงยางด้วยเวลามาเล่นน้ำนะครับน้องๆโอเค ค่อยขึ้นนะแม่มันไม่
บีบ
เยอะบีบตรงนี้เวลาเป่าอ่ะเนี่ย
เวลาละมันจะ เวลา ต้องบีบให้ลมเข้า ทีมเป่าใหญ่เลยครับตอนนี้
แต่รีบอาบไม่ได้อากาศดีมากเลย อากาศไม่ร้อนน่าอาบ อาลิฟก็อยากอาบด้วย ของไอริฟอาบไม่ได้ เป็นไงมั่งอย่างนี้ต้องไปจัด ที่บ้านสักหนึ่งบ่อ ลิฟอยากอาบเหรอลูก ลิฟอยากอาบเหรอครับ มาแบบนี้ ก็โอเคดีอ้าวถ่ายคนจะมาเสิร์ฟน้ำด้วยนะคะ แม่บ้านก็เอา น้ำไปเสิร์ฟตามห้องที่เขามาพักนะคะ เราก็สั่งอาหาร เขาก็จะไปเสิร์ฟที่แต่ละห้อง ก็ มาเล่นน้ำตอนเช้าเช้าอันนี้ตอนเช้านะคะ ตอนเช้า นี่ ไอตัวน้อยไอตัวน้อยเขาก็อยากจะอาบแต่อาบ
แล้วทุกคนตอนนี้ก็เล่นน้ำเสร็จแล้วคุณพ่อเล่นด้วยนะคะตอนนี้ก็กำลังที่จะเดินกลับไปที่ที่พักนะคะก็เช็คเอาท์กลับบ้านกัน
น้องหมามาได้เราไม่ต้องมากังวลเลยเหมือนบ้านเราเลยเหมือนธรรมชาติเหมือนบ้านเหมือนอยู่บ้านเขาก็จะ มีความ เราไม่ต้องไปกังวลกับเขาเขาอยากเดินไปตรงไหนก็ไปได้เลยเพราะว่าที่นี่มีน้องหมามานะคะถ้าเราไม่มีน้องหมาเราโซนหนึ่งนะคะแต่เรามีน้องหมาเราก็มาโซนนี้โซนนี้เขาก็โอเค เรื่องสะดวกสบายนะคะ
โอเครู้เรื่องตอนนี้เดี๋ยวเราไปอาบน้ำก่อนนะครับก็ได้ทำการเช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวจะเดินทางกลับบ้านนะครับหลังจากที่เราเก็บของอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็รอคุณแม่จัดของคุณพ่อก็เช็ดรถจากคราบฝนที่ ลงมาเมื่อคืนนี้สำหรับทริปนี้นะครับโรงแรมนะครับที่น้องหมานอนได้คือ Long Beach Garden Resort and พัทยานะครับอันนี้ก็สนุกมากเลย สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันแล้วเป็นยังไงบ้างถามความรู้สึกคุณพ่อก่อน
ค้างที่โรงแรม1 คืนครับตอนนี้กำลังนะครับ ปิดทริป
แล้วก็มีไอริสกลับบ้านกันแล้วคุณแม่
กลับบ้านแล้วนะ
นะคะ
เรายังอยู่ตรงที่ พัทยาเหนือ
โอเคเพื่อนๆ และเดี๋ยวยังไงให้เพื่อนๆนะครับ พาน้องหมาน้องแมวเที่ยวนะช่วงนี้นะครับ คนน้อยมากๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวเจอกัน vlog หน้าพาไปเที่ยวไหนเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายเร็วเย้
บายครับ